Fire Emblem คืออีกหนึ่งตระกูลเกมแนวสวมบทบาทวางแผนกลยุทธ์ Turn Based ที่อยู่คู่ Nintendo มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ภาคแรกอย่าง Shadow Dragon and the Blade of Light ที่ลงให้กับเครื่อง Famicom ในปีค.ศ. 1990 ปัจจุบันวันเวลาล่วงเลยมา 30 กว่าปี จนมาถึงภาคใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อ Fire Emblem Engage ที่จะปล่อยให้ชาว Nintendo Switch ได้เล่นกันในวันที่ 20 มกราคมนี้ ในโอกาสนี้พวกเรา Game's On ขอนำข้อมูลที่น่าสนใจเบื้องต้นมาเล่าให้ผู้ชมทุกท่านได้ฟังกัน ในเล่าก่อนเล่น Fire Emblem Engage สำหรับ Fire Emblem Engage เป็นเกมสวมบทบาทวางแผนกลยุทธ์ Turn Based ภาคใหม่ของเกมตระกูล Fire Emblem ที่หากใครอยากลองสัมผัสเกมตระกูลนี้เป็นครั้งแรกก็สามารถเล่นภาคนี้ได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวในภาคก่อนๆ เพราะเนื้อหาของภาคนี้ไม่ได้ผูกโยงกับเนื้อหาของภาค Three House ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่หากใครที่เคยเล่น Fire Emblem ยุคเก่าๆมาก่อน ก็น่าจะถูกใจตัวเกมในภาคนี้ไม่น้อยเลย เพราะ Fire Emblem Engage มีการนำตัวละครภาคเก่าๆในจักรวาล Fire Emblem กลับมาให้แฟนเกมหายคิดถึงกัน นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเลือกเล่นตัวละครหลักชายหรือหญิงได้เหมือนเดิม โดยเนื้อเรื่องของ Fire Emblem Engage จะเกี่ยวกับการทำสงครามกับเฟลดากอนที่อาณาจักรทั้ง 4 ได้รวมพลังกับเหล่าบรรพชนจากโลกอื่น ผนึกจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่นี้เอาไว้ แต่ทว่า 1,000 ปีต่อมา ผนึกนี้อ่อนแรงลงทำให้เฟลดากอนกำลังจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ส่งผลให้ตัวเราในฐานะดีวายดากอนที่หลับไหลไปนาน ตื่นขึ้นมาเพื่อปกป้องทวีปเอลิออส โดยต้องรวบรวม Emblem Ring ที่กระจายอยู่ทั่วโลกล้อมรวมพลังอัญเชิญบรรพชนในตำนานจากเกม Fire Emblem ภาคก่อนๆมาร่วมต่อสู้ และนำสันติสุขกลับคืนมาสู่ทวีปเอลิออสให้จงได้ เรื่องราวคร่าวๆของ Fire Emblem Engage ก็จะมีประมาณนี้ครับ
Now, it's time to engage. Emblem, engage!
ซึ่งในภาคนี้ก็ได้นำเนื้อเรื่องมาผูกโยงกับระบบใหม่ อย่างระบบ Emblem และระบบ Engage ด้วยระบบ Emblem คือพลังของบรรพชนตัวละครเก่าๆภายในจักรวาล Fire Emblem ที่จะสถิตอยู่ในแหวน ซึ่งบรรพชนแต่ละคนก็จะมีพลังแตกต่างกันไป ทั้งด้านค่า status พื้นฐานและ skill ต่างๆ ที่จะทำงานเมื่อตัวละครของเราสวมใส่แหวน หรือที่เกมจะเรียกกันว่าการ sync ส่วนระบบ Engage คือการรวมตัวกันระหว่างตัวละครที่ผู้เล่นควบคุม และ Emblem ทำให้ตัวละครกลายเป็นร่างใหม่ สามารถใช้อาวุธพิเศษ skill พิเศษ และการโจมตีแบบพิเศษได้ครับ ซึ่งหากอิงข้อมูลจากเว็บ Official ของ Fire Emblem Engage ก็มีการเผยออกมาแล้วนะครับว่าจะมีบรรพชนจากเกมภาคเก่ามาทั้งหมด 12 คน และนอกจากระบบการต่อสู้แล้ว ตัวเกมยังคงมีระบบให้ผู้เล่นได้วิ่งเล่นสำรวจฉากนอกการต่อสู้ ณ สถานที่มั่นลอยฟ้าที่ชื่อว่าซอมเนียลเป็นสถานที่ไว้สำหรับพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆ และไว้สำหรับเตรียมการวางแผนก่อนการออกรบในครั้งถัดไป ซึ่งในพื้นที่นี้ก็จะมีทั้งร้านขายอุปกรณ์ มีสถานที่ต่างๆ ไว้สำหรับการพัฒนาตัวละคร มีสถานที่สำหรับพูดคุยและอัปเกรดพลังของวีรชนที่สถิตอยู่ในแหวน และยังมีสถานที่ต่างๆที่เป็นดั่งมินิเกมให้ผู้เล่นอย่างเราได้เข้าไปเพลิดเพลินอยู่อีกมาก เช่นการตกปลา ดูดวง ดูแลสัตว์เลี้ยงสัตว์วิเศษ และอื่นๆที่ยังรอให้เราไปสัมผัสในตัวเกมจริงๆอยู่ครับ นี่ก็ถือเป็นข้อมูลเบื้องต้นน่าสนใจของเกม Fire Emblem Engage ที่พวกเรา Game's On ได้หยิบยกมาบอกเล่าให้ผู้ชมทุกท่านได้ฟังกัน ใครที่ pre-order ไว้แล้วก็อย่าลืมไปโหลดตัวเกมมาล่วงหน้าได้เลยนะ พอถึงวันที่ 20 จะได้เข้าไปเล่นกันเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป สวัสดีครับ